สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับสู่ CardInto Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ CardInto Channel ภายในคลิปนี้ครับเป็นคลิป fight ของ
Royal Paladin
Royal Paladin นะฮะผมกับ clan Tachikaze นั่นเองนะฮะรูปเกมเป็นไงเราไปดูกันดีกว่านะจ๊ะ
นี่คือการขายฝันอย่างแท้จริง
ขายฝันนะอ๋อขายฝัน
อะไรวะนี่
คุณพูดว่าขายฝันผมรู้เลย
เปลี่ยนสาม
นี่คุณจะมาบ้าๆใส่ผมหกขีงั้นน่ะ
ผมทำอย่างนั้นทำไม บ้าเปล่า
เด็กขายฝันไง เปลี่ยนสามหนึ่งสองสาม มันก็ยังคงเป็นเช่นเดิมกับเด็กทาจิที่ใส่เกียร์สามทั้งหมดแปดใบ
ขึ้นสินะ
ไม่ขึ้น
เฮ้ย คุณไม่เชื่อมั่นน่ะ
ตอนใส่สีแม่งขึ้นเอาขึ้นเอาไม่เห็นนะ ใส่สีแม่งขึ้นมาทีสามใบสามใบพอใส่แปดใบไม่ขึ้นเลย
อะไร
เอาคู่แล้วกัน
ขี้ว่ะ
ว่า
ผมเริ่มก่อน
ผมได้คุยชิวอย่างนั้นเหรอเนี่ย
สัตว์เอ้ย ผมได้คือคิว
ไอ้บ้าเอ้ยเขา turn draw right sonic noam จั่วการ์ดหนึ่งใบ อืม ยังไงดียังไงดียังไงดี เก็บไว้ก่อนดีกว่างั้น แปดพันตีเลย
เข้ามา
Drive trigger check draw trigger
แดมเช็ค
นี่ขนาดไม่ draw นะกูยังไม่จั่วเลย
เข้าทันจู
เฮ้ย
ไลท์
เอ้ย
บลัสเตอร์เบลด บลัสเตอร์เบลดตี
ไม่ป้องกัน
ไลท์ทิกเกอร์ เช็ค
Damage trigger check draw trigger เอาแน่
ตกดอเฮียเยอะวะ
draw ผมใส่ไว้สิบสองอ่ะ มีแปดแบบแต่ผมใส่สิบสองทำไมอ่ะ เขาเทิร์นจั่ว
กลัวไม่ค่อยดีเลย
ไรโด อืม ทุ่มเลยไหม
เฮ้ย คุณจะถมเลยเกรดสองนั่นเลย
บ้าบอนะ
ผมยืนหมื่นนะคุณ ให้เกียรติยืนหมื่นนิดนึง
เฮ้ย call call skill ของใบนี้นะเมื่อลงสนามสามารถชาร์จเกียร์สมพุทให้ unit หนึ่งตัวได้ชาร์จที่ใบนี้ อืม call ด้วย
เชี่ย
บุสึ ตี Vanguard เทคของมันอ่าเมื่อตีนะก็จะสามารถชาร์จได้อีกหนึ่งตัว ชาร์จที่ตัวนี้เหมือนเดิม
เท่าไหร่
อืมเบาๆเองสิบสี่
แดมเช็คฮิลพาวเวน
เฮีย
ฮิลได้
บูสตีเลย ทั้งหมด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด แต่ว่า skill ของใบนี้กินก่อนหนึ่งตัว และจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ สิบเจ็ด วัดได้
วัดมา
คุณอยากวัดกับผมอย่างนั้นน่ะ
ใช่
Drive Trigger เช็คคือ ไม่เจอ เออเฮ้ยจบเถอะละ
เข้าเทิร์นจัว ไลท์เมสไซยานิก
ลอร์ดบัตเตอร์ มาดิ มาดิ มาดิมาดิ
ฟอร์ดวัน
ไม่ใช่ฟอร์ทูอ่ะ
ไม่ต้องท้า ผมมาแน่
เชี่ย นี่คุณจะล่อตั้งแต่นี่เลยงั้นเหรอ คุณแม่งจะเร็วไปไหนวะ
ถ้าผมได้เจอบัสเตอร์แล้วก็คุณก็แค่ขี่ม้า
อิฟอายละมึงเอ้ย
Vanguard บัสเตอร์บวก boost บวกสองพัน
มันต้องมีหกใบป่ะรู้สึก
ไม่ไม่ไม่เทคบนถ้ามีถ้า
อ๋อโอเค
Vanguard ติดบัสเตอร์ ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกแปดพันได้ยี่สิบสามบวกหมื่นสามสาม
สามสิบสามเลยเหรอ
เออ
ไอ้บ้าเอ้ย เกมเร็วอย่างนั้นเหรอเนี่ยยี่สิบสามอย่างนั้นใช่ไหมแป๊บนึงนะ สามสิบสาม
เออ
อืม ยี่สิบสี่ สามสิบสี่
สิบสามเท่านั้น
แม่งเช็คเจอบัสเตอร์ ไม่ใช่สิบสามเลย มันไม่ได้บวกนั่นเหรอ
ยังไม่บวกต้องมีหกใบ
อ๋อต้องมีหกใบ โอ้ยเย็ดแม่ม
สิบสามเท่านั้น
ไอ้บ้าเอ้ย แล้วเราดันไม่มีด้วยไง เข้ามา
เฮ้ยจริงดิผมได้เจอบัตดาคุณระเบิดเลยอะ
นั่นแหละ
ดอ บัสเตอร์แจ็คเกอร์คอลงมาชื่อไม่ซ้ำกันหกใบหกขี้
ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สามฮิว
อยู่ได้หนึ่งอ่ะ อีกสามใบ
ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก
Yes!
ให้กูกันยังไง แม่มเอ้ย
เกมที่สองครับ
เชี่ย
คุณไม่เข้าใจการขายฝันอย่างนั้นเหรอ
กูจะเก็บดอพีจีไว้ในมือสักสี่ใบ
แล้วคุณจะเล่นยังไง สัตว์เอ้ย เปลี่ยนหนึ่ง ไอสัตว์เปลี่ยนทำไม
เปลี่ยนสอง
เฮ้ยตานี้ผมได้ควิกชิลมูลค่าสองหมื่นเลย
เออ ใช่ ตามเมื่อกี้ผมลืมหยิบด้วยป่ะ น่าจะใช่แหละ
เฮ้ย คุณจะอ้างว่าคุณแพ้เพราะลืมหยิบควิกชิลอย่างนั้นเหรอ
อาจจะเป็นไปได้
จริงเหรอแล้วทำไมคุณไม่กาดหกหมื่นอ่ะ
มือไม่พอ เชี่ยเอ้ย ในมือไม่มี พี จี ด้วย เกมเร็วเฉย
พี จี ในตกดับอย่างนั้นเหรอนี่แหละโอกาสของฉัน
อะไรคุณเริ่ม
คุณคุณเริ่มหลังสิ
เอ้ย ลืมลืมลืม โตโรโด
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้น
ไล่แรกแถมเริ่มก่อนเขายังคิด
จบ จบเถอะ
สกิล อ้าวไม่ทำเหรอ
ทำไงวะ
ขอโทษจัวไอ้สัตว์ไอ้ไล่ ควิกชิลจัวหนึ่ง แดกเกอร์ตีเลย
เข้ามาเลยเบบี้
ใจเช็ควัด
เรียบร้อยฮิวยิบหาย เข้าเทิร์นจั่ว อืม ไรโด คอครับผม แปดพันเท่านั้น
เอาไป
โอ้โห เก้าพัน skill กินเพื่อนจวนหนึ่งใบ
ไม่ป้องกัน
ไรทิกเกอร์เช็คคือไม่เจอทิกเกอร์
แดมเช็คคิพาเวนเข้าเทิร์นจัว ไหนวะบัตเตอร์ดาร์ก ไลบัสเตอร์เบลด
ชิบหายแล้วเขาจะเรียนทายในการผม เอาไม่มีนี่หว่าลืม
มีก็ดีไอ้ฮัม ตีเลย
ไม่ป้องกัน
ทวินไอ้ไดทิกเกอร์เช็ค
ทวินทวิน what the fuck เชี่ยมันมาอีกแล้ว
เตรียมพบกับ ไล
แหม่มเอ้ย
อีมาจริงว่ะ
จวนหนึ่ง โอ้ my god
ผมจะรับมือการแห่ของเขาได้ไหมนะ
แห่เบาตอนนี้ยังแห่เบาอยู่จริงจริงจริง
จริงเหรอ
คอแมวน้อย skill ของแมวน้อยเลือก ไอ้นี่ sweeper ชาร์จหนึ่ง gauge ที่ sweeper จากนั้น คอมังกรดาบแสงจันทร์ เลสชี้ sweeper ชาร์จ
ผมยังมี retire แถวครับ
ไม่ต้องมีดีแล้วจิบหาย อืม บาริโอ skill ของบาริโอ soul blast ชี้หนึ่งตัวชี้ sweeper ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็ sweeper จะได้รับส่วนต่างพลังห้าใบละห้าพันของ gauge ห้าสิบสิบห้าบวกไปก่อนหนึ่งหมื่นห้าพัน
หมื่นห้า
เปิ๊บเปิ๊บและ sweeper มี text continue บวกอีกห้าพันตามจำนวน gauge ของตัวเอง ไม่ไม่อันนี้เป็นส่วนต่างก่อน บวกไปแค่นี้พอ ให้ sweeper ตีก่อนเช็คเรื่องเช็คก่อน
กันให้โง่
ชาร์จ เมื่อตี
เฉยปัดดัก
คุณกลัวอะไรอ่ะ deck นี้มีตั้งเยอะ เอาละ Anger Blade ตี skill ของ Anger Blade Counter Blast มันไม่ต้องฝั่งข้ามเกรดสามนี่หว่า ใช่แล้ว rear guard ของเราไม่เกินสามใบที่มีเกรดกับพุทสามใบหรือมากกว่า
เท่าไหร่
ลุกคือแล้วบวกอีกห้าพัน
เท่าไหร่
แป๊บหนึ่งสิสิบเจ็ดเท่านั้นเบาๆ
สิบเจ็ดข้างหลังไม่ได้บูทใช่ไหม
ไม่ได้ boost ไม่ได้ boost อันนี้เลสพอเทค
สามสิบ
สองได้เลยงั้นเหรอ twin drive first check คือ critical trigger
ลงไหน
ส่งคลิส่งพลังให้ Vanguard ไม่ไม่อันนี้มันบวกอันนี้แค่ห้าพัน
ไม่ก็ trigger ตะกี้ไงไอ้หำ
เอ้ยไม่เออถูกละ second check คือ critical trigger
What?
สามคีเต็มเต็มพ่อหนุ่มให้คีนี่เอ้ยไม่ต้องมันต้องให้แวนไอเวนเกือบเกือบ
รอพาแวน อีเวนนี่
อ่ะแถวหน้าบวกแค่ห้าพันตอนเนี้ย อ่ะชึบชึบกลับมาเป็นห้าพันแถวหน้า
ขโมย
ตึ๊บแม่ง boost skill นี่ได้ชาร์จอีกหนึ่ง อันนี้กลายเป็นสองหมื่นห้า
อันนั้นเท่าไหร่ฝั่งนั้น
ตอนนี้เป็นแปดสองสิบหกสิบเจ็ดเท่านั้น
กูยี่สิบ
ว้ายไม่เป็นไรได้ชาร์จ ไม่ใช่ดิแปดสองสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกอีกห้ายี่สิบสอง ลืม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  ตี
เจ็บมาโคตรแรงเลยพีจีไป
เชี่ย แม่งแล้วเขาก็จะไล่มาตุ้มตามตุ้มตามไปกู อันนี้อยู่ทั้งเกม
คุณถือ พี จี หรือเปล่า
ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้า เชื่อผมเถอะถ้าเลือกได้ผมอยากจะเลือกแต่กองแล้วมาขึ้นมือเลยคุณให้ปะล่ะเดี๋ยวขอปิดกล้องแป๊บนึง
ไม่ให้ ฟอร์ดวัน
เชี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไหม
อือฮึ
ฟอร์ดข้าง
ห้า ห้ายี่สิบยี่ห้า
แววไม่ค่อยดีทรงไม่ค่อยอยู่
อ้าวคุณกลัวเปิดไม่เจออ่ะ
อยู่เท่าไหร่วะ
ยี่สิบสี่ไอ้นี่ยี่สิบห้ายี่สิบห้าบวกเก้าสามสิบสี่
สามสี่ สามสี่
อืม
สามสี่ สามยี่สิบสามสามสาม
มันไม่โดนเลิกจาก skill ด้วยนะครับ
รู้รู้ครับรู้รู้
<laughs> คุณจะ call บัตเตอร์เบดมาตุ้มตามใส่ผมไม่ได้นะ เอ้ย
แวนตี
เฮีย บ้าบอปอย
ผมจะได้สี่ครั้งแล้วเนี่ย
ทุยกูได้สองไอเวน
ฮิว
เอ้ยเฮียน่ะ
เผาข้าง
เอาแค่ของกู
เฮ้ยโทษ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  เซคัน
damage check คิดเดียวเนาะ โอ้ยแมวเฮีย
ผมขอเช็คคิวอีกใบได้ไหม
ทุย
ตี ยี่แปด
ยี่แปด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  damage check คือ
จบเทิร์น
ในมือเท่าไหร่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
แม่ หกใบวะ ไม่จบได้ป่าวะเนี่ย
เฮ้ย
แองเกิลเบรเดอร์
เฮ้ยตานี้เรียกรักคุณเหรอวะ
ใช่แล้ว ล้างอาย
ให้ผมหกทีสักครั้งดิ
อุ้ยเหี้ยผิดใบ คอ
คุณถือ พี จี เปล่าอ่ะ
หืม
คุณถือ พี จี เปล่า
เอาไว้รอลุ้น ไอ้ skill นี้ชี้นี่ชาร์จ skill ของใบนี้ ชี้นี่ชาร์จ skill ของ Anger Blader ชาร์จ เอ่อเอาการ์ดที่เป็น rear guard ของเราหนึ่งใบไปชาร์จให้ rear guard อีกหนึ่งใบ rear ทายตัวนี้เทคของตัวนี้บอกว่าเมื่อเห็นฝ่ายตรงข้ามถูก
ทุเรศ
rear ทายจากความสามารถการ์ดเรา สามารถชาร์จหนึ่ง gauge ให้ตัวเองแล้วก็ได้รับ power เพิ่มขึ้น ห้าพัน ห้าสิบ สิบห้า บวกไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน
ไอ้ที่เจ๊ง
เทคของ Anchor Blader อีกทีหนึ่งไม่ติด once per turn นะ ชาร์จให้ตัวเอง มันได้รับผลต่างแค่กี่รอบวะ ได้แค่รอบเดียว เพราะฉะนั้น อืม เก้าพัน วุฒก่อน skill ของมันชาร์จ อ่ะ อันเนี้ยสิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า
สามสาม
อันนี้ชาร์จ บวกอีกห้าพันเป็นหนึ่งหมื่น ปึ๊บปึ๊บ สามสิบเก้า
แดมเช็คฮิวฮิวได้
อยู่ได้เหรอ
ฮิวได้ก็เนี่ยกูสีแดง
อ๋อโอเค ตกใจ เห็นมันซ้อนกัน
ฉันจะใช้ชีวิตอย่างแมลงสาบที่ไม่มีวันตาย
เหมือนผมอะนะ สิบเจ็ด เอ้ย สิบเจ็ดว่า ตอนนี้สิบสอง skill counter blast rear guard ที่มีเกรดสปูสสามใบหรือมากกว่า stand stand แล้วก็แถวหน้าบวกห้าพัน
ไม่ป้องกัน
สิบเจ็ด อันนั้นยี่สิบสาม หนึ่งได้เท่านั้น twin drive first check คือ and the second check คือแม่งหยิบอายแล้วกู ไอ้บ้าเอ้ย แปดสอง สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ไม่เข้า
ยี่สิบสองอันนี้ยี่สิบสามไม่เข้า
อันนี้เมื่อกี้ชาร์จอีกหนึ่งที ไม่ติด once per turn แล้วนะ มันบอกเมื่อตี
อืม
ก็เป็นอันนี้ อ่ะ เนี่ย เข้าแน่ ตี
damage check
ตี
เท่าไหร่
อ่า สิบสี่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกห้า
ยี่สิบเก้าสามสี่
สามสิบสี่
ยี่สิบสาม สามสาม สามสิบแปด
เชี่ยเอ้ย จบ turn
เทิร์นจั่ว
ชาร์จ gauge เยอะก็ไม่ดีนะ
ไล
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
ฟอร์ด
ห้า เจ็ด สามสิบห้า เออ
คอบัสเตอร์เบดเทคเคาน์เตอร์บาร์โซบาร์ไปใส่เหี้ย
คุณเลือกเหรอ เอื้อ
ไม่ได้เดี๋ยว เลือกเรียวไทยอ่ะ
เอื้อ ไม่นะเหี้ยไม่เรียนทันเนี่ย
มารับเทคไหมล่ะ
เอาเราไม่รับ เออ ลืม คุณชี้ได้นะ แต่ผมไม่ทำลาย
ตี Vanguard
เชี่ย
รับสัก dam สิ
เท่าไหร่วะสิบสาม
สิบสามเท่านั้น
ยี่สิบสาม
เดี๋ยวผมสี่ได้แล้วเรียง
สามสิบสามทุย
วัดได้เปล่าให้ผมวัดได้เปล่า
เออ ยี่สิบสองเอ้ยไม่ใช่ยี่สิบสองยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด สองได้
สามสิบเจ็ด
ยี่สิบสามมิดทวินได้ โอ้ยแม่งเอ้ย
จะคอไหมจะเลือกคอไหม
ขอทำบ้าเลย
ทำไม่คอเหรอ
อย่างนี้ยืนโหแม่งยืนซะแรง กูตีนี่แหละ
เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบ
สามสิบ
อืม
โอ้โหแม่งเลย อืม สามสิบสี่
เชี่ย
เข้าเทิร์น
ไม่เป็นไรตานี้ผม
แล้วคุณเอาฮิวมาไว้ตรงนี้ทำไม
เอ้ยเชี่ยจะเก็บพิคิว
อ๋อ
จะเก็บพิคิวไปเก็บไอฮิวเสียเลยเวน
คุณจะปลดจีการ์ดอะ
เออใช่
เข้า turn stand and draw
ผมยังเหลือฮิวอีกใบหนึ่งผมพูดเลย
call ชาร์จ skill ของมันเมื่อลงมาชาร์จหนึ่ง gauge ที่ตัวมัน call text ของ แองเกอร์เบลดเดอร์ ชาร์จ เอาตัวนี้ไปชาร์จที่ตัวนี้ แล้วก็เรียนถ่ายตัวนี้ เก้าพัน วูดเทคเมื่อตีชาร์จหนึ่ง gauge ให้ unit หนึ่งตัว ชาร์จที่ตัวนี้ ตัวนี้ตีก่อนเลยสิบสาม
การ์ด
skill ของใบนี้ ตีชาร์จ บวกอีกห้าพัน ห้าสิบสิบห้ายี่สิบยี่ห้าสามสิบสามห้าสี่สิบสี่สิบสี่สิบเก้าห้าสิบสี่
สี่สิบเก้า Final Heal เนี่ยมันมีจริงอ่า
จบไปแล้วครับสำหรับคลิปไฟในวันนี้นะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะฮะ รอบหน้าเป็นคลิปอะไรไว้รอชมกันวันนี้ บ๊ายบาย
แล้วบัตเตอร์ไปกองต้นโอ้ไปกองก้นเด็กหมดตาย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 
เกมแรกคุณแค่แม่งปาฏิหาริย์เท่านั้นแหละชิบหาย